วันหนึ่ง ตอนเช้าเช้า พระพุทธเจ้าของเราท่านออกไปบิณฑบาตตามปกติ พร้อมด้วยเหล่าพระภิกษุสงฆ์บริวารเข้าไปสู่นคร สาวัตถี เมื่อเดินไปเดินไปแล้วท่านก็หยุดยิ้ม ท่านหยุดยิ้มยิ้ม ตามปกติพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านจะไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยแย้มพระสวน แต่ถ้ายิ้มออกมาแล้วก็มีเรื่องมีราวที่จะต้องปรารภเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่ธรรมดา ในขณะที่ท่านยิ้มยิ้มนั้นพระอานนท์ก็แปลกใจ <coughs> ก็เลยถามว่าภันเตภควาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ พระองค์ทรงแย้มพระสวนด้วยเรื่องอันใด ไม่ไม่ค่อยเคยเห็นไม่ค่อยเคยพบ พระพุทธเจ้าของเราท่านก็ยิ้มแล้วท่านก็บอกว่าอานนท์ เราคนพาลไม่รู้จัก ให้ทานเพราะกลัวยากจน แต่บัณฑิตชนกลัวตนเองจะยากจนจึงรู้จักขวนขวายในการให้ทาน กลัวเหมือนกันแต่กลัวคนละอัน ต่างคนต่างก็กลัวยากจนด้วยกันแต่เวลากระทำไม่เหมือนกันระหว่างคนพาลและบัณฑิต คนพาลนั้นไม่ได้หมายความว่านักเลง พวกเราอย่าเข้าใจผิดว่าคนพาลคือนักเลงผิดบ้านพาลเมือง ตีหัวไทบ้าน พานบ้านพานเมืองเพิ่น ผิดบ้านพานเมือง คนพาลนั้นหมายความว่าคนที่มีความรู้น้อย มีความเข้าใจในสิ่งที่เป็นประโยชน์น้อย พูดง่ายๆเลยว่าคนโง่นั่นแหละแต่ก็จะโกรธกัน พวกคนโง่คนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวยากจน กลัวตนเองจะหมดจะสิ้นกลัวตนเองจะยากจน แต่บัณฑิตชนผู้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยปัญญา กลัวตนเองจะยากจนจึงขวนขวายให้ทาน ไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยมีโอกาสก็ทำเก็บเล็กผสมน้อยตามโอกาสตามจังหวะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำให้ มันมากมายก่ายกองหมายความว่าหาโอกาสหาเวลาอันเหมาะสม บางทีจำเป็นจะต้องเลือกอีกด้วยในการให้ทาน ถ้าอยากได้บุญ ให้ความอิ่มใจเบิกบานใจสบายใจ มีผลทางโภคะทางวัตถุ ไม่ต้องเลือกก็ได้ แต่ให้ทานด้วยศรัทธาด้วยความเลื่อมใส นัตถิจิตตังปสันนัมหิอปกานามทักขินา เมื่อจิตเลื่อมใสแล้วการ กระทำนั้นบุญนั้นจะชื่อว่าน้อยย่อมไม่มี แม้ว่าจะให้ของนั้นเป็นของน้อยๆแต่จะมีค่ามากล้นพ้นลำพันในจิตใจ เศรษฐีคนรวยอาจจะทำบุญแสนบาทเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่คนยากจน อาจจะทำบุญห้าบาทสิบบาทข้าวสักหม้อหนึ่งแกงสักหม้อหนึ่ง เป็นสิ่งที่เต็มอกเต็มใจเพราะหามาด้วยความบริสุทธิ์และหามาได้โดยยาก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมากจะน้อยจึงบอกว่าเมื่อจิตเลื่อมใสและของทานนั้นบริสุทธิ์จิตใจบริสุทธิ์ ดังที่ท่านผู้เป็นประธานทายกพากล่าว บอกว่า เป็นของชอบธรรม ได้มาแล้วโดยธรรม น้อมบูชาพระรัตนตรัยน้อมถวายพระสงฆ์หมู่ใหญ่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีลนุ่งขาวห่มขาวทั้งหลาย นั่นแหละเป็นสิ่งที่ได้มาโดยชอบธรรมแม้จะน้อยคนละเล็กละน้อยบัณฑิตก็สั่งสมกระทำสิ่งเหล่านั้น เพื่อชนะโลกทั้งสอง โลกนี้ที่ได้มาด้วยความยากลำบาก ยังอุตส่าห์ชนะจิตใจตนเองเพื่อเตรียมไว้ในวันข้างหน้าคนงามความดีเรียกว่าชนะโลกทั้งสอง โลกธรรมฉาบไม่ติดโลกามิตรฉาบไม่เปื้อนได้มาไม่เพียงแต่ตัวเราคนเดียวยังมองเห็นประโยชน์เห็นคุณค่า เอาทรัพย์ที่เรามีอยู่มา ทำประโยชน์เพื่อป้องกันไม่ให้ความชั่วเกิดขึ้นในโลกอย่างวันนี้ ท่านทั้งหลาย ได้มากระทำอย่างนี้เป็นการช่วยให้คนดีมีโอกาสประพฤติคุณงามความดีปิดบังกระแสแห่งความชั่ว มันก็เลยไปไกล พระพุทธเจ้าของเราท่านยิ้มยิ้มเมื่อพระอานนท์ถามท่านก็บอกว่า อานนท์ คนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวยากจน แต่บัณฑิตชนนั้นกลัวยากจนจึงขวนขวายในการให้ทาน ท่านที่คุยกันอยู่ข้างหลังถ้าเป็นไปได้ขอให้เงียบๆเสียงหน่อยจะเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วยและก็จะเป็นบุญแก่ท่านด้วย เสียงของท่านเงียบลงจะเป็นมงคล ทีนี้เมื่อท่านพูดอย่างนั้นท่านก็บอกพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์เธอเห็นเด็กคนนั้นไหมร้องไห้ออกมา คือในขณะที่ท่านยิ้มยิ้มนั้นมันมีเด็กคนหนึ่ง ถูกเขาตีอยู่ในกำแพงบ้านของเศรษฐีร้องไห้จ้าออกมา แล้วคนที่ตีนั่นก็ถือไม้ค้อนไม้ไม้แส้ไม้ค้อนเนี่ยไล่ตีเด็กนั้นออกมา เด็กนั้นก็ร้องไห้ฟูมฟายน้ำตาออกมา พระพุทธเจ้าก็เลยยิ้ม เพราะว่านั่นคนพาล ไม่รู้จักให้ทานเพราะกลัวยากจน มันผิดกับบัณฑิตชนเขากลัวยากจนจึงรู้จักขวนขวายในการให้ทาน อานนท์ เด็กคนนั้นเขากำลังถูกลูกชายเขาตี คนที่ถือไม้แส้ไม้ค้อนที่ไล่ตีเด็กออกมานั้นเป็นลูกของเขา พระอานนท์ก็ยิ่งแปลกใจใหญ่ บอกว่าลูกกับพ่อทำไมคนละวัยคนละรุ่นพ่อทำไมเป็นเด็กๆลูกทำไมจึงโตแล้วเป็นเศรษฐีเป็นเจ้าของบ้าน ยังไง พระพุทธเจ้าของเราท่านบอกว่าอานนท์ เธอ ไปบอกเจ้าของบ้านบอกเศรษฐีนั่นสิ ให้เอาเด็กคนที่เขากำลังไล่ตีนี่ไปอาบน้ำ เอาข้าวเอาปลาให้เด็กนี้กินแล้วขอโทษขออภัยให้พูดให้บอกเขา วันนั้นคือพ่อของเขาที่ตายไปเพิ่งจะมาเกิดใหม่ แล้วจงถามว่าพ่อทรัพย์สี่สิบโกฏพ่อฝังไว้ตรงไหน ให้เขาไปขอขมาเด็กคนนั้นแล้วเอาเด็กคนนั้นมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากินข้าวกินปลา ดูซิว่าเด็กคนนั้นเขาจะเห็นทรัพย์นั้นไหมเขาจะบอกลูกเขาไหม พระอานนท์ก็อาศัยความเมตตาอนุเคราะห์ ก็ไปบอกเศรษฐีนั้นว่าที่ท่านตีออกไปนั้นนะเป็นลูกเป็นพ่อของท่านนะ ตั้งแต่ก่อนนู้นท่านไปขอโทษแล้วเอาเด็กคนนั้นมาอาบน้ำมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กินข้าวกินปลาแล้วท่านจงถามดูว่าพ่อ ลูกผิดไปแล้วลูกเพิ่งจะเข้าใจ พ่อเอาทรัพย์สี่สิบโกฏของพ่อฝังไว้ตรงไหน เจ้าของบ้านได้ยินคำแนะนำจากพระอานนท์ก็ไปตามหาเด็กที่ตนเองไล่ตีออกไป ก็ไปขอขมาแล้วก็เชิญเด็กนั้นมาให้เสื้อให้ผ้านุ่งห่มอาบน้ำอาบท่าป้อนข้าวอาให้ข้าวให้น้ำเสร็จ เสร็จแล้วก็เลยถามว่าพ่อ ทรัพย์สี่สิบโกฏพ่อฝังไว้ตรงไหน เด็กคนนั้นก็เลยลุกขึ้นบอกเศรษฐีว่าเดินตามหลังพ่อมา พ่อจะบอกให้ แล้วก็เลยชี้ลงไปว่าจงขุดตรงนี้ ลูกจะพบขุมทรัพย์ที่พ่อฝังเอาไว้ เศรษฐีเจ้าของบ้านขุดลงไปก็พบขุมทรัพย์ ซึ่งมีอยู่ในนั้นสี่สิบโกฏ และเด็กคนนั้นก็บอกกับลูกว่าลูกเอ้ย อย่าได้ทำเหมือนกับพ่อเลยนะ แต่ก่อนนั้น แม้แต่น้ำมันเนยสักหยดเดียวพ่อเคยบอกเคยสอนลูกว่าอย่าได้ให้ผู้ใดเลย เพราะเป็นสิ่งที่เราหามาได้โดยยาก แต่สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถจะช่วยอะไรอะไรเราได้เลย เวลาพ่อจะตายพ่อก็ยังเป็นห่วง ไม่ได้บอกลูกบอกเต้าฝังไว้ตรงนี้ เรื่องของเรื่องก็คือว่า เด็กคนนี้แก่ ตั้งแต่เกิดมา เป็นเศรษฐีมีบุญมีเงินมีทองมากแต่ไม่ปฏิบัติตนเพื่อชนะโลกทั้งสองบุญเก่ามีแต่บุญใหม่ไม่ได้สั่งสมมีแต่ความขี้ตระหนี่ถี่เหนียวมีลูกชายคนเดียวก็สั่งสอนแม้แต่น้ำมันเนยของเราสักหยดก็อยากให้ผู้ใดเลย หลังจากนั้นเขาล้มหายตายไป กรรม ที่ตนเองเคยได้กระทำไว้แต่ก่อนพร้อมกับบุญเก่าก็หมดไป เขาได้ไปเกิดอยู่ในครรภ์ของผู้หญิงขอทานคนจัณฑาลยากไร้ ในขณะที่ตั้งท้องตั้งครรภ์ พ่อแม่ไปขอทานก็ไม่ได้ เกิดอัปรีเกิดกาลกิณีแต่ก่อนยังพอขอได้อยู่ได้กินแต่พอลูกคนนี้เข้ามาอยู่ในท้องพอตั้งท้องเท่านั้น การไปเที่ยวขอทานก็ไม่ค่อยจะมีคนให้ ไปกับหมู่กับคณะก็เกิดอาการขาดแคลน พวกขอทานทั้งหลายก็ประชุมกันว่าเมืองสาวัตถี ไม่เคยมีคนจะแห้งแล้งน้ำใจเหมือนดังทุกวันนี้ น่าจะมีคนกาลีคนอัปรีเกิดขึ้นในหมู่ของพวกเรา เขาก็เลยลองแบ่งกลุ่ม แบ่งออกมาเป็นกลุ่มคนละครึ่ง แล้วก็ลองจับ จับฉลาก กาลกินีจับฉลากอัปรี ให้คนตัวแทนกลุ่มละคนมาจับเพื่อประหยัดเวลา ก็เลยมีกลุ่มหนึ่งจับได้ฉลากกาลกินี หลังจากนั้นกลุ่มนั้นก็มาแบ่งกันอีกเป็นสองพวกจับไปจับไปก็เหลือสุดท้ายเหลือเจ็ดคน ก็เลยมาจับเอกก็เลยมาตกนางคนนี้แกกำลังตั้งท้องตั้งครรภ์ เพราะบาปของเด็กคนนั้นที่ได้สั่งสมไว้ พวกเราสังเกตดูก็ได้ลูกเต้าที่มาเกิดด้วย บางทีกำลังตั้งท้องตั้งครรภ์ใหม่ๆถูกเลขถูกหวยทำมาค้าขายร่ำรวยผิดปกติไปหาอะไรก็ได้ นั่นเป็นที่บุญญาบารมีของเด็กในครรภ์ แต่บางคนพอตั้งท้องตั้งครรภ์ปั๊บ เกิดความพินาศสูญเสียเกิดความเสียหายเกิดอาเพศเหตุภัย ของเคยมีก็เสียไปของเคยได้ก็ไม่ได้นั่นเป็นที่เด็กคนนั้น คนจัณฑาลนี่เมื่อจับฉลากสุดท้ายก็มาตกกับแม่ของเด็กคนนี้ แกไปเที่ยวขอทานที่ไหนก็ไม่ได้เพราะเพื่อนก็ไล่หนี ถ้าไปกับผู้หญิงคนนี้แล้วมันขอไม่ได้ต้องไล่แกหนี แกก็ไป คนเดียวไปเที่ยวขอทานอดอดอยากอยาก จนคลอดลูกคนนี้ออกมาออกมาก็อัปลักษณ์ไม่มีความสวยสดงดงามเหมือนปีศาจคลุกฝุ่น ขี้ไล่ก็ขี้ไล่เทิงทุกเทิงยาก พ่อแม่ก็ก็เลยเลี้ยงดูมาอดทนทุกข์ยากก็อดทนเลี้ยงมาจนอายุได้หกปีเจ็ดปี ทีนี้ก็เห็นว่าขอทานเองได้แล้วในประเทศอินเดียนี่สี่ห้าปีหาขอทานแล้ว บางบางทียังอยู่ในอ้อมกอดของแม่ยังขอทานเป็น เราเดินผ่านไปเอามือเขี่ยสะกิดสะกิดแบมือใส่ทำปากยุบจิบยุบจิบขอเป็นตั้งแต่อยู่ในอ้อมกอดลูกคนขอทาน อาตมาไปที่ประเทศอินเดียไปเห็นสังเวชใจ ห้าหกครั้งอยู่อินเดียไม่ได้นานเพราะสังเวชความยากจนของเขานี่เองทั้งสกปรก พออายุได้หกปีเจ็ดปีแม่ก็เลยเอากระเบื้องภาชนะขอทานให้ บอกเลย แม่ลำบากตั้งแต่เจ้ามาอยู่ในท้องในครรภ์ แม่ต้องอดต้องอยากอยู่กับเพื่อนเพื่อนก็ไล่หนีเพราะเจ้า พอเจ้าคลอดออกมาแล้วแม่และพ่อก็ลำบากไปขอทานที่ไหนก็ขาดแคลน บานนี้แกจะไปหากินเอง แกเดินได้แกขอได้ไปเที่ยวขอตามอัตภาพของแก พ่อแม่ก็ไล่ไปตีไป เด็กคนนี้ก็เที่ยวขอทานไป บางวันก็ไปเที่ยวหาเก็บกิน เศษข้าวที่เขาล้างและสาดออกไปหาเก็บกินทีละเม็ดละเม็ด บางทีก็ไปหาเขี่ยกินตามถังขยะ วันหนึ่งก็เดินมา ในถนนมาขอทาน พอมาถึงหน้าบ้านเก่าของตนเอง จิตใต้สำนึก โผล่ขึ้นมาจำได้ว่านี้คือบ้านของเรา ลูกของเราอยู่ในนั้นนี้คือทรัพย์ของเรา มันเกิดขึ้นมา มันเป็นเองนะทุกวันนี้ท่านก็อาจจะคอยสังเกตดูเด็กตัวเล็กๆเกิดมาใหม่ สามสี่ขวบบางทีมันหลุดปากพูดในสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะพูดออกมา จิตนั้นมันสะอาดบางทีมันเหมือนน้ำแข็งภูเขาน้ำแข็งในทะเลโผล่ขึ้นมา อยู่ที่บ้านอาตมามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่ายายไทย แกเกิดมาอายุห้าหกขวบนี่อ้อนวอนพ่อแม่ให้พาไปบ้านเดี๋ยวนี้แกก็ยังไม่ตาย ให้พาไปหาพ่อหาแม่ที่บ้านอีกบ้านหนึ่งของอำเภออากาศอำนวย สมัยก่อนนั้นไม่มีทางรถมีแต่ทางเกวียนพ่อแม่ก็ทนไม่ได้ก็ลองพาไปดู คอยอยากเมื่อหาอีพ่อคอยเด้อยากเมื่อหาอีแม่คอยเด้พาคอยเมื่อแน่ พ่อแม่ก็บอกพ่อแม่มึงอยู่ไสอยู่เดียวว่ากูนี่เป็นพ่อเป็นแม่เรียกมาพาไง พ่อคอยแม่คอยอยู่บ้านพ้นน้ำ ไกลนะไกลไปทั้งวันจึงถึง หลายครั้งหลายหนก็ลองไปดูมันแม่นอีหลีบอก ก็พาไป ไปถึงบ้านตนเองเนี่ยจำได้หมด ลวงขึ้นเฮือนผล เอิ้นหาพ่อหาแม่เห็นหน้าพี่หน้าน้องเอิ้นใส่จือเลยเบิดแต่ว่าเขาบ่จือนำอายบากไงจนหัวงอเอิ้นบัก เจ้าของพอแต่นุ่งสินมัน เข้าไปในบ้านไปหาเสื้อหาผ้า ก็เลยกลายมาเป็นพี่น้องกันอีกใหม่ แต่ไล่เชื้อไม่ถึงกัน มีลักษณะจิตนั้นนะมันจะเก็บเอาบุญเอาบาปเอาภาพเก่าๆจิตใต้สำนึกภวังคจิต state of subconscious mind ภาษาฝรั่งว่าจิตใต้สำนึก เมื่อสองปีก่อนนั้นอาตมาเดินธุดงค์ไปนอนอยู่ในป่าแถบอำเภอดงหลวง ยี่สิบกว่าวันแล้ววันหนึ่งก็ไปกับพวกรถไปหาแหล่งใหม่ หาแหล่งป่าเขาลำเนาไพรเพื่อจะ ได้พบที่วิเวกจะได้พาพระเณรไปเจริญสมณธรรมในปีต่อไป ในขณะที่ไปนั้นไปถึงบ้านหนึ่งเป็นบ้านป่า เขาเรียกบ้านคำเบิมบาม คือมันเป็นเป็นน้ำซับน้ำคำ มันเบิมบามเบิมบามเมื่อคำเบิมบาม ไปพ่อเด็กหน่อย เลิกโรงเรียนมา อายุแปดเก้าปี เลิกโรงเรียนมาอยู่ดีๆแบกไม้ค้อนขึ้นไปตีหัวพ่อใหญ่หนึ่งแล้วสานแหอยู่ไว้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  แต่กี้มันก็บ่ได้เกิดจังใด ย่างมาห่อนหันหังจื้อขึ้นมาได้ เขาเนี่ยเป็นผู้ฆ่ากูว่าซั่น เรานั่งสานแหไว้ไว้อยู่ ย่างมาห่อนน่ะคิดได้คือสวดเอาเองบัดน่ะ แบกไม้ค้อนได้เล็งขึ้นเฮือนเท่านั้นบ่ทันได้ตั้งท่ายังนั่งสานแหอยู่ค้อนมันดึกหัว มึงตายมื้อนี้ละมึงนี่ฆ่ากูนะตีได้หลายบาทหัวเราแตกเลือดไหลไทบ้านมาไล่หาออก เป็นอย่างนี้จึงไปตีล่าแล้วบักหลา มันฆ่าข่อยว่าซั่น ฆ่าอยู่หัวหน้าหันไปเบิ่งก็ได้ เจ้าของมันก็เลยมันนึกขึ้นมาคือไปฆ่าควาย ควายเจ้าของไถหน้าง้อมง้อมอยู่ เป็นหนี้เกษตรหลาย มือนี่มือนี่สิไถหน้าแล้วไปหาเจ้าขายยังมือขึ้นตกพูด ขาคุ้ยเจ้าของขายเป็นพูดใส่หนี้เกษตร ไถหน้าง้อมง้อมอยู่ไถหน้าแล้วหมู่ก็ถือกระตา ถือผ้ามานั่งเฝ้าอยู่ขั้นหน้าสับหลาปานแห่งอิมน ปลดเขาไว้เฮาอยากแล้วสวยแล้วว่าสัตว์ ไถปลดแล้วก็จูงกันหัวหน้าขันข้อขาแล้วยังโลกก็ได้ขี่ยังคงจนพลอยู่ว่าสัตว์ ปานี้แกก็จำได้ ก็จำได้ว่าได้ขาอีหลีขั้วเจ้าของ แล้วเรื่องของเรื่องแกก็ยังจำย้อนคืนไปอีกว่าแต่ก่อนนั้นเป็นเพื่อนกันในบ้านเนี่ย เป็นหนี้กัน บ่หันได้ใส่เงินลดตาย ตายแล้วเมื่อเกิดเป็นขั้วให้หมอนี่ไถหน้า ไถจน มักกินแต่เครือหมักถั่วเพิ่นนั่น แปลกประหลาดอันนึงว่าเด็กน้อยผู้นี้ไปโรงเรียนเห็นเครือหมักถั่วบ่ได้ บ่เป็นกระยาหมากกินเครือกินหยอด เป็นควายที่มักกินเครือหมักถั่ว เสร็จแล้ว หมอนี่ผู้ที่เป็นเซี่ยวกันนี่ก็บ่ฮู้จักแล้วว่าเป็นหนี้แต่สากลเป็นควายเจ้าของก็ใส่งาน พอเสร็จแล้วก็ฆ่า ตกพูดขา ไปใส่หนี้เกษตรเด็กคนนั้นก็ตายไปควายตัวนั้นแต่เสร็จแล้วมันเกิดเป็นเด็กใหม่ไปโรงเรียน มาคิดเอาได้มือมือมือเดียวเนี่ย พอโบขึ้นมา แบกไม้ค้อนเป็นนำหัวเท่านั้น แล้วก็ยังจำเมียของตนเองจำลูกว่าหน้านี่ก็ปันบ่ทอกัน ปันไม่ ไปเอิ้นลูกมาอยู่จันทบุรีไปเฮ็ดพ่อยอยู่ บ่อไหลหน้าวงน้องบอนไปเอิ้นมาไม่สิปันไม่สันเขาเจ้าบ่ยอมรับ เพิ่นว่าปันบ่ทอกันบักนั่นได้หน่อยอีนี่ได้หลาย วันนี้อาตมาไปหาท่านอาจารย์อเนก ที่วัดไทรงาม ไปเห็นหมาที่ท่านเลี้ยงไว้ตัวใหญ่ๆมันรู้จักภาษาคน มันหาบอกบ่เป็นไปซ้ายกับไปนำ พอใหญ่ปีซ่าเอาเงินให้สิบบาทผู้ขาสิทำบุญ นี่ไหนมันคาบตับหลด เจ้าของเอิ้น ผู้อื่นเอิ้นบ่หัวซ่าบักสิง อาจารย์อเนกเพิ่นว่าสิงมาเอาแม่เพิ่นทำบุญเนี่ยแล่นมาหลดคาบปั๊บ คาบไปมันจะเปียก ไปหาเจ้าของเพิ่นก็เลยเอาสมุดให้อันหนึ่ง เอาพ่อใหญ่ปีชาเอาเอาเงินใส่ในสมุดให้มันคาบ เอาเงินใส่สมุดพับ ยื่นไว้มันก็คาบกับ เพิ่นเฮ็ดเป็นทุนการศึกษาเด็กน้อย พาอาตมาเดินรอบวัดหมาตัวนั้นมันก็คาบเงินไป ตามหลังไป มันเว้าบ่เป็น แต่ว่ามันฮู้เรื่อง แต่ก่อนมันสิเคยเป็นคน เคยได้อยู่นำกันเคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาเคยเป็นพี่เป็นน้องมันเกี่ยวพันกันอยู่ในวัฏสงสารอันนี้ อาตมาก็เลยปรารภกับท่านอาจารย์ว่าแต่ก่อนมันก็อยู่กับท่านอาจารย์นี่แล้วแต่ก่อนก็อยู่นำกันนี่ละศาสตร์เนี่ยกันมาอยู่นำกัน ทีนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้เด็กคนนั้นแกเดินผ่านมานั้นแกก็นึกขึ้นมาได้ว่านี่คือบ้านของเรา ลูกของเราอยู่ในนี้ก่อนเราจะต้องไปหาขอทานกินทำไม ในเมื่อทรัพย์ของเราก็มีตั้งเยอะฝังไว้ก็ยังมีอีก ลิบเข้าไปเลยในเฮือนเจ้าของ เห็นลูกโอ้ยหล่าเอ้ยพอมาแล้วพอบ่มีอยู่มีกินจะเป็นพออึดพออยากลูกเอ้ยพอมาแล้ว ผู้ที่เป็นเศรษฐีที่เป็นลูกชายตั้งแต่ก่อนชาติก่อนนั่น ไผสิไปจูได้เด็กน้อยหัวทอกำปั้นมาเอิ้นเฮาว่าลูก ได้ไม่ค้อนก็ไม่แซ่ได้ก็ไล่ตีเย็บมาแต่ใส่คือมาแก่ว่าแดงแต่เด็กน้อยตีห้องให้สนั่นกัน พระพุทธเจ้าท่านก็เลยยิ้มบอกว่านี่ คนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวยากจน บัณฑิตชนกลัวยากจนจึงรู้จักขวนขวายในการให้ทาน เสร็จแล้วก็ให้พระอานนท์นี่ไปบอก ชายคนนั้นก็ไปตามเอาเด็กคนนั้นมาอาบน้ำมาเปลี่ยนเสื้อผ้าขอขมาโทษให้กินข้าวกินน้ำ ถามหาทรัพย์ แกก็ไปบอกให้ไปขุด เมื่อขุดพบแล้วก็บอกลูกบอกหลานว่าอย่าทำเหมือนที่พ่อเคยทำลูกเอ้ยจงเตรียมตัวปรโลกเบื้องหน้ามีอยู่แต่ก่อนพ่อได้เข้าใจผิด ลูกจงรู้จักกินลูกจึงรู้จักทานเน้ออย่าได้ทำเหมือนกับพ่อ เรื่องนี้มีเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกอีกเรื่องหนึ่งในโกศลสังยุต วันหนึ่งเมื่อสายมาหน่อยยังไม่เที่ยง พระเจ้าประเสนที่โกศลได้ผ่านมากราบพระพุทธเจ้าเหือโทมเพราะว่าถ้าไม่มีลูกต้องเป็นของพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าประเสนบอกว่ากับข้าพระองค์นึกไม่ถึงว่าคนเมืองนี้จะรวยถึงขนาดนี้ เศรษฐีคนหนึ่งแกตายไป ทรัพย์เป็นร้อยเล่มเกวียน กหาปณะที่ขนมาทองคำเยอะแยะไปหมดนับประมาณไม่ถ้วน รูปิยะเงินเหรียญอะไรต่างๆนี่ไม่ต้องพูดถึง ขนมาเป็นร้อยๆเล่มเกวียน แต่น่าแปลก เศรษฐีคนนี้นุ่งห่มเสื้อผ้าขาดขาดมีเชิงต่อกัน กินข้าวต้ม กับน้ำส้มผะอูมส้มผักเสี้ยนที่อร่อยที่สุดทุกวัน กั้นร่มก็ขาดขาดร่มใบไม้ ใช้รถก็ใช้คันเก่าๆ อาหารก็กินอย่างที่ทาสกรรมกรไม่อยากแลเหลียว แต่ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเขาร่ำรวยที่สุดเลย พระพุทธเจ้าของเราท่านก็บอกว่า นั่นแหละ มหาบพิตรราชสมภาร พวกคนพาลทั้งหลายไม่รู้จักให้ทาน เขากลัวจะยากจะจนมันผิดกับบัณฑิตชนรู้จักว่าตนเองจะยากจะจนกลัวยากจนจึงขนขวายในการให้ทาน